มาเริ่มข่าวแรกค่ะกันที่ข่าวของสาวมุกวรนิษฐ์ค่ะทุกคน คือต้องบอกว่าน้องมุกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่โดนในเรื่องของข่าว fake news เนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลย อย่างก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวของเกรียนคีย์บอร์ดค่ะทุกคน แล้วก็ล่าสุดค่ะโดนแอบอ้างนะคะ เอารูปไปใช้รับงานเสื่อมเสียอีกแล้วทุกคนค่ะ ซึ่งน้องมุกค่ะก็ได้ออกมานะคะ แจ้งข่าวผ่านทาง Twitter ค่ะว่า ได้ยินมาว่ามีคนนำรูปมุกไปใช้ อ้างว่ารับงานเสื่อมเสียทำให้เกิดความเข้าใจผิด หากใครมีหลักฐานส่งมาเพิ่มเติมได้นะคะ มุกจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
หลังจากนั้นค่ะน้องก็ได้ทวีตข้อความอีกค่ะซีดเขาบอกว่าส่วนตัวไม่รับอยู่แล้ว ไม่มีทางรับ ใครเห็นที่ไหนมาบอกด้วย ตอนนี้คือแบบรับไม่ได้มาก จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เหมือนจะมีเจ้าใหญ่เอาไปอยู่ในแคตตาล็อกนะคะ ถ้ามีจริงๆก็ให้รู้ไว้เลยว่ามันเชื่อถือไม่ได้โกรธมากเว้ย โอ้ยน้องโกรธมากจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เจ้าตัวก็ทวีตอีกบอกว่า โมโหจนจะร้องไห้ อยู่กันดีๆ ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็บอกว่าเบญจเพสที่แท้นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนน้องเตค่ะก็เข้ามาทวีตนะบอกว่าเอาให้สิ้นซากเลย นี่นะคะก็เอาจริงๆเรื่องของการแอบอ้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีผลกระทบต่อจิตใจนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบโอ้โห พอคนนี้นะ ไปโพสต์ลงแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วมันกระจายไปกว้างแค่ไหน
ครับ
ถูกไหมซิเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าแบบมันอาจจะโพสต์จากต้นทางคือตรงนี้แต่เวลาเขากระจายออกไปอ่ะคือมันกว้างมากนะทุกคนค่ะสำหรับโลกโซเชียลณทุกวันนี้ น้องมุกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ยังคงโดนอยู่เรื่อยๆแหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะ แล้วก็ขอให้เจอต้นทางนะคะ จะได้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ